เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ 10 บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ MVP ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง 3 เท่า ใช้ดีกว่า สบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด blue22 เพื่อรับเพชร 488 เม็ดแล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้ EP ที่แล้วครับ เรา EVO ในส่วนของ Sukuna ไปใช่ไหมทุกคนเดี๋ยว EP นี้เราจะมา EVO ในส่วนของอุซึมากิ Naruto นะครับผมเราจะขึ้นเอาเป็นร่างที่ผมชอบที่สุดนะทุกคนร่างสัตว์หางก็วัตถุดิบใช้ตามนี้เลยนะ EP นี้ก็น่าจะลง Infinity ในส่วนของ Story ธรรมดานะครับผมที่หายากที่สุดก็จะเป็นในส่วนของ Ninja Scroll ตัวนี้นะ ซึ่งมันต้องไปลงในโหมดของ Challenger ครับในด่านของ Naruto ซึ่งถ้าลงแบบ Hard เนี่ย มันจะการันตีแค่ 50%ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น Expert ครับ มันจะการันตี 100%เลยนะ แต่ โอ้โห มันต้องหาเพื่อนเล่นจริงๆอะสำหรับด่าน Naruto ในระดับ Expert มันค่อนข้างที่จะเล่นยาก ผมไม่เล่นคนเดียวหรอก ผมไปหาทีมนะครับผมค่อนข้างที่จะง่าย คือชอบตรงที่ภาคนี้มันสามารถที่จะ หาทีมได้เนี่ย กด confirm แล้วก็ไฟล์ทีมมันก็จะหาผู้เล่นคนอื่นมาเล่นกับเรา ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลยนะครับผมแล้วก็ EVO ไปเลยนะ เดี๋ยวนะผมดูก่อนตัวที่ผมจะ EVO คือตัวที่ถูกต้องหรือไม่ โอเค อันนี้ stat ดีครับ EVO ไปเลย stat ก็จะเป็น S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  บวก EVO มาแล้วไอ้น้องอุซึมากิ Naruto ร่างสัตว์หาง แล้วเราก็สามารถที่จะ extension ได้นะครับผมโดยจะใช้ Ninja Scroll เอล แล้วก็ในส่วนของ Bead Token อันนี้เราต้องไปลงเนื้อเรื่องเหมือนกับ Sukuna แล้วก็ ซอนจินวูเลยนะ เดี๋ยวผมขอหา NPC ก่อนลืมแล้วมันอยู่ตรงไหน
A few moments later.
เอ้ย นี่ผมนึกออกแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนเว้ย มันจะอยู่ตรงด่านของเนื้อเรื่องครับจะยืนคู่กับซาสึเกะตรงนี้เลยนะ ให้เรามาคุยกับเจ้า Naruto ตรงนี้ครับ โดยถ้ามันเป็นคนที่ยังไม่เคยผ่านด่านอ่ะ มันจะมีสีแดงๆบอก แต่ที่ใครเคยลงแล้วแต่ลืม อ่ะ เดี๋ยวผมมานำทางให้นะครับ ผมให้กดอันแรกนะ แล้วก็อันที่2ครับ อันแรก อันแรก แล้วก็อันแรกอีกครับอ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของด่านเนื้อเรื่องให้เรามาลงอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะได้ในส่วนของเพชรประมาณ 200 นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ลงตรงนี้ไปนะครับผมกด start เลยนะ เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วเราก็จะวาง A เลน1 A เลน2 A เลน3 A เลน4อัพ A เลน1ให้เต็มครับอัพ A เลน2ให้เต็ม จริงๆ มันมีแค่พวกตัวสีดาวเอามาฟิวชั่นกันก็ชนะแล้วนะ อย่างทันจิโร่เนซึโกะหรือว่า Naruto ซาสึเกะเนี่ย เอามา Evo Fusion กันแป๊บเดียวก็ผ่านแล้วนะครับผมมันลงค่อนข้างที่ยังง่ายมากสำหรับซอนจินวู Naruto แล้วก็ sukuna ที่มันเป็นด่าน story แรกนะ แต่ถ้าเป็น story ที่2เนี่ยมันลงค่อนข้างที่จะยากมาก ผมลองไปลง story 2ของ sukuna story 2ของโกคู story 2ของหนวดดำครับ ผ่านยากมากทุกคนคือแบบ ตัวมันสามารถที่จะ warp ได้อะเดี๋ยวต้องไปหา trick ในการลงหนวดดำอยู่เหมือนกันนะ ผมก็อยากที่จะ EVO มันอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะเราก็ปล่อยให้มันเดินเหมือนเดิมเลยครับไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ปล่อยให้มันเดิน โอเค แล้วก็ wave ที่ 2 เลือดของ Naruto แล้วก็ซาสึเกะจะอยู่ที่ประมาณ 170,000 นะ เลือดไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่ ไอ้พวกเลือด 400,000 500,000อะแล้วมัน warp อะ อันนั้นขี้โกงขี้โกงที่ป่าเลย โอเค ผมก็จะวางตัวโจมตีไว้ใส่ Naruto ละกัน เพราะว่า ผมรู้สึกว่า Naruto มันตายช้ากว่าซาสึเกะนะ Naruto ตีขี้โกงทุกคน Naruto ตีขี้โกง โอ้โห ตายยาก โอเค แล้วก็ตรงนี้ตายครับ แล้วก็ขายมอนไปอีก แล้วก็มาวางตรงนี้ ฮึบฮึบ อ้าว ผ่านด่านแบบง่ายๆ easy เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย เวลาใช้ประมาณ 2 นาที 15 วินาทีครับ ก็ได้เหรียญ Beast Token มา เราก็สามารถที่จะ EVO เจ้าอุซึมากิ ได้เลยนะครับ ซึ่งผมจะไม่หานิสัยใส่ให้ Naruto นะ เพราะว่า ภาคแรกเนี่ยมันโกงมากๆเลยแต่ภาค 2 ผมไม่รู้ว่ามันยังโกงหรือเปล่า ใครที่รู้ว่ามันโกงหรือไม่โกงยังไงก็เมนบอกไว้หน่อยนะเผื่อผมจะได้ใส่นิสัยให้มันอ๋อเราขาด ninja scroll แล้วก็ ghost หนึ่งอ้าว <laughs> จริงๆเลยขาดแค่ scroll สินะอ๋อ ghost หนึ่งที่เป็นสีส้มเราขาดอยู่ 5 อันโอเคไหม เดี๋ยวผมขอไปลงเนื้อเรื่องก่อน สักครู่หนึ่งนะครับ โอ้โหแล้วแต่ และ ด่าน ไม่น่าลงเลยอะ
80 minutes later.
โอเค ผมก็เอาเพชรเนี่ยไปสุ่มตัวมานิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ได้เงินมาไม่เยอะ 2,000 เพชรมันได้มาประมาณ 1,900 นะครับผมแล้วก็ที่เหลือผมไปลงด่านนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็วิธีการที่จะฟาร์มเงินได้ดีที่สุดก็จะเป็นในส่วนของ Daily Quest แล้วก็ Weekly Quest นะครับทุกคนอ่ะเนี่ย Weekly Quest ผมจะได้มา 1,000 ต่อ Quest นะก็กดรับครับ แล้วก็จะเหลือในส่วนของ Quest สุดท้ายของ Weekly Quest นะเราจะได้เงินมาทั้งหมด 2,000 ครับ แล้วก็ของเยอะแยะ แล้วก็ได้ gem อีก 1,000 ได้เยอะมากเลยนะ อุ้ย Star Dice ตั้ง 50 อันเลยเหรอคิโมอูแจกเยอะเหลือเกิน อ้าว อุ้ย ได้ skill orb มาด้วยว่ะ แล้วก็ได้ ghost egg มาด้วยครับ แจกเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็เหลือแค่ ของDaily Quest นะครับผมที่เรายังไม่เสร็จสิ้น อุ้ย เราต้องไปลงในส่วนของ Daily Challenge ด้วยว่ะ อ้าว เงินตอนนี้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาอัปเกรดเลย กดอัปเกรด อุซึมากิ Naruto ร่างปลดล็อกปะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill แล้วก็ damage ดีกว่า damage ไม่ค่อยเยอะนะครับผมเลเวลแค่10เท่านั้นเองนะ แต่น่าจะสามารถที่จะ ปลดล็อกอันนี้ได้ปะวะ อ๋อ อันนี้เราปลดล็อกไปหมดแล้ว มาเราเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้ว เรามาดูในส่วนของ skill กันนะครับผมค่าเริ่มต้นในการวางเยอะอยู่ที่ 1,200 damage เริ่มต้นครับ 500 เพราะว่าไม่มีเลเวล การโจมตีขออนุญาตที่จะซูมเบิงซูมเบิง โอ้ย ก็แค่พุ่งเข้าไปต่อยเฉยๆ แล้วก็การโจมตีเป็นแบบลายนะครับผมอัปเกรดต่อไปครับ จะเปลี่ยนท่าโจมตีอยู่ที่อัปเกรดที่ 2 จะเป็นอะไร โอ้ย ลาเส้นกันครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น 2,300 cooldown 6.23 วินาทีครับ โอ้ย ลาเส้นกันดวน ว้าว แล้วก็อัปเกรดต่อไปครับการโจมตีจะเปลี่ยนที่อัปเกรดที่ 5 นะ damage 3,600 ครับ โอ้ย อุ้ยลาเซนกันคู่เหรออ๋อ ไม่ใช่ มันคือท่า ลาเซนกันจากมือสัตว์หางครับ ว้าว ระยะการโจมตี อุ้ยไม่ใช่ cooldown การโจมตี 3.65 วินาที ว้าว การโจมตีค่อนข้างที่จะไวนะ อันนี้อยู่ที่เลเวล 10 เท่านั้น damage ก็ค่อนข้างที่จะโอเคครับ แล้วก็อัปเกรดสุดท้ายแค่นี้เลย นี่ครับผมแค่นี้เลย อุ้ย damage อยู่ที่ 3,600 อันนี้ไม่มีนิสัยไม่มีเลเวลด้วยนะ แต่ว้าว damage เยอะมากเลยอ่ะ อุ้ย Naruto เป็นอีกหนึ่งตัวเก่งเหรอทุกคนเป็นอีกหนึ่งตัวเก่ง โอ้โห ผมรอที่มันจะ ฟิวชั่นกับซาสึเกะ5ดาวไม่ไหวแล้วไอ้น้อง นี่ก็คือ skill แล้วก็ damage ทั้งหมดนะครับผมอยากให้สอนผ่านด่านอะไรหรืออยากให้ทำอะไรก็สามารถเมนไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อีกครั้งหนึ่งครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้ขอบคุณที่ดูครับเจอกันครับบ๊ายบาย